ตอนแรกคือชีวิตหนูไม่ได้คบกับผู้ชายเลย คือหนูทะเลาะกับแฟนคนที่เป็นทอม
อืม
แล้วหนูก็เลยตัดสินใจที่จะแบบประชดแฟนค่ะ มาคบกับผู้ชายคนนี้แต่เขาไม่ได้แจ้งให้หนูทราบว่าเขามีภรรยาเขาอยู่ที่บ้านเขา
ค่ะ
เขามีลูกอยู่แล้ว แล้วหนูก็เลยตัดสินใจคือไม่เอาแล้ว กลับมาคบทอมเหมือนเดิม
อืม
ชีวิตกำลังดีเลยค่ะ แล้วทีนี้แบบเอะใจว่าทำไมตัวหนูแบบอวบขึ้น
ค่ะ อืม
ซื้อที่ตรวจมา ก็ขึ้น2ขีดว่าหนูท้อง
อ้าว
แม่หนูก็เลยตัดสินใจบอกทอมคนนี้ค่ะว่าให้เขาเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านไปเพราะว่าลูกเขยเขาจะมาอยู่เหมือนไม่ยอมรับอะค่ะจะเอาแต่ผู้ชายคนนั้นแต่เขาไม่ได้ขอถามความรู้สึกหนูว่า หนูได้รักกับผู้ชายคนนี้ไหมได้
พ่อแม่หนูคือต้องให้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ให้ได้เหรอคะ
ใช่คือแบบว่าเขาอยากให้หลานเขาไม่มีพ่ออะค่ะหนูก็แบบหนูไม่อยากอยู่กับเขาเพราะว่าคำว่ารักมันไม่มีแล้วอะค่ะ
อืม
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทาง AmarinTV HD ช่อง 34